สวัสดีครับ วิธีการกดใช้สิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ อาในส่วนของการครองชีพนะครับ เจ็ดพัน บาทต่อคนนะครับของเราชนะนะครับ เมื่อนะครับเวลาที่เราอยู่ที่หน้าแรกนะครับของกระเป๋าเราชนะหรือว่าของกระเป๋า เป๋าตังนะครับผม หลังจากนั้นนะครับมองข้างบนซ้ายมือนะครับที่ G Wallet นะครับผมเราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีนะครับ ขึ้นมานะครับหน้าต่างนี้นะครับก็คือเราชนะนะครับผม กดใช้สิทธิ์นะครับ ใช้สิทธิ์รับเงินช่วยเหลือนะครับผมค่าครองชีพนะครับผมไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนนะครับ นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ นะครับคลิกตรง ใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับแต่ว่า ข้างบนนะครับ จะระบุว่า ใช้สิทธิ์ได้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับรวม เก้าพัน บาทนะครับก็คือสูงสุดไม่เกิน เก้าพัน บาทต่อคนนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับผมใช้สิทธิ์นะครับต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ก็ได้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม สามารถสะสมได้นะครับผม สามารถสะสมได้ว่า สองสัปดาห์สามสัปดาห์นะครับผมก็ค่อยไปกดใช้สิทธิ์ครั้งหนึ่งก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับวิธีใช้สิทธิ์ก็ มาคลิกที่ตรงสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมตามร้านค้า ที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับผม ก็สามารถ กดเข้าไปร่วมได้แล้วก็ใช้จ่าย ตามที่สินค้าตามที่เราต้องการนะครับผม จากทางร้านค้าที่ร่วมนะครับผม สำหรับท่านที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ ก็ลองมาสมัครดูนะครับเซิร์ชคำว่าเราชนะนะครับข้างบนนี้แล้วก็ ลองลองคลิกดูนะครับผมที่เว็บไซต์เราชนะนะครับผมคลิกก็จะเข้ามานะครับสามารถ ที่จะมาลงทะเบียนได้นะครับผม ที่หน้านี้นะครับก็จะมีลงทะเบียนนะครับแล้วก็จะมีตรวจสอบนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ